ชามะลิหนึ่งแก้วครับ สวัสดีครับพี่โอพี่ก๊อฟ อ้าวพี่มอปิดเหรอ
มอที่ปิดเนี่ยพี่เพิ่งกลับโรงเรียนกันมาคิดถึงคิดถึง
ผมก็ว่าจะชวนเพื่อนไปเหมือนกันนะ
ลองไปดูสิโรงเรียนเปลี่ยนไปเยอะเลย
แม่งคิดถึงพวกมันว่ะ โทรหาพวกมันดีกว่า
ฮัลโหล ว่าไงเพื่อน
เพื่อนๆวันหยุดเนี้ยเราว่าเราจะชวนเพื่อนๆอ่ะมาเที่ยวโรงเรียนเก่าเราอ่ะ
ไม่ว่างเลยว่ะมึง ไม่ว่างแกช่วงนี้มีธุระเยอะมากเลยอะ
อืมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ขอวัดอุณหภูมิหน่อยครับ
ทำไมหน้าคุ้นๆจังอ่ะ
กูเองเพื่อน
เฮ้ยเนี่ยพวกมึงบอกจะไม่มาแล้วไง
ก็มาแล้วไง ไหนๆพวกเราก็มาแล้วเราขึ้นห้องกันดีกว่า
เออใช่แต่เดี๋ยวตึกอะจะเปิดเหรอวะ
กูไปดูมาละเปิด
ไป
งั้นห้องพวกมึงฟังกูนะ มีอะไรถึงห้องคนสุดท้ายเลี้ยงน้ำ
เฮ้ยรอก่อนไอ้ตาล้มอีกแล้ว โอ้ยไหนเนี่ย
ไหนบอกว่าตึกเปิดไง
อ้าวก็ตอนกูมาถึงคนแรกมันยังไม่มีอีแม่กุญแจนี้เลย
พวกมึงมานั่งนี่เร็ว
เออไป ตุ๊กเงียบเงียบหน่อยเร็ว
นี่นะไปเลย
เอาก็ไม่รู้ก็เมื่อกี้มันเปิดนู่นไปห่วงพารานู่น
ค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวะเนี่ย
แฟนนิดหน่อยเดี๋ยวก็หาย
ซุ่มซ่ามจากหมดหนึ่งจริง
ๆปกติ
เออแล้วมึงอ่ะคิดยังไงชวนพวกกูมาโรงเรียน
นั่นดิกูไปเจอพี่ก๊อฟมาเว้ยแกกลับมาโรงเรียนเก่าอ่ะกูเลยคิดถึงภาพบรรยากาศเก่าๆกูเลยชวนพวกมึงมาเว้ย
ก๊อฟไหนวะ
ที่เล่นบาสกับพี่โอมอ่ะพี่ก๊อฟอ่ะ
ทัชพล
เป็นอะไรกัน เออแล้วไปวิ่งเขาตอนไหน
ก็ตอนที่มึงสองตัวเนี่ยต่อยกันไง
ไม่เห็นจะจำได้
ไม่เห็นจะจำได้เลย
ศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ ขนมเป็นของพวกกู ของพวกกูเว้ย กินน้ำก่อนลูกพี่
กลัว อย่าแย่งกันอย่าแย่งได้ทุกคนทีละคนเลย
ไม่ใช่มึง
ทำไม่ได้โอ้มึงกูรู้สึกเจ็บบันเด้าอ่ะ
เป็นอะไรของมึง
โอ้เจ็บเจ็บ
ว่าไง ไปทำอะไรกันมาเนี่ย
มีเรื่องนิดหน่อยครับ
มีเรื่องอะไรอีกอ่ะ อยู่ม.3 แล้วก็ยังมีเรื่องอีกเหรอ มีเรื่องกันมาตั้งแต่ม.1 โตได้แล้วแล้วไปทำอะไรกันมา มองหน้าหาเรื่องไง
กูแย่งนม
มัน
แย่งนมกู
แย่งขนม โอ้เหมือนอย่างกับเด็กไม่โตเลย อ่ะน้อยอีกแค่ไม่กี่วันก็จะเรียนจบแล้วเนี่ย ดีๆกันได้ไหม อ่ะจับมือหน่อยสิแล้ว เออจับมือดีๆอ่ะมองหน้า เอออย่างนั้นแหละนะ โอเคนะ ห้ามมีเรื่องกันอีกนะ เพื่อนๆห้ามมีอีกนะเพื่อนๆถ้า มีกันก็ช่วยๆกันห้ามอย่าช่วยกันยุ โอเคไปได้ครับ
เฮ้ยแล้วพวกเรามาสนิทกันได้ไงวะ
นั่นสิกัดกันกับหมา
อ๋อ ตอนม.4 มึงชวนกูเล่นไพ่เข้าห้องปกครองเลยเป็นไงล่ะ
มึงนั่นแหละชวน
อะไร
พวกมึง รวมดิ ไปไหนมานี่อ่ะ
อะไร
ว่าเล่นไพ่กัน
บ้ามึงไม่กลัวครูจับได้เนี่ย
มึงจะกลัวทำไม เอ้ยไปดูดิมันไม่ได้เล่นนะ จะกลับบ้านแล้วเนี่ย เอ้ยบอกก็ได้ว่าใส่ก็ดีเนาะเออ
เราแบบ
นิดหน่อย
เอากูเป็นเจ้าเอง
มา
หมดหน้าตักเลยอ่ะ
มาแจก
ต้องได้แล้ววันเนี้ย
วันนี้มันต้องเป็นวันของกู
วันนี้วันของกูเว้ย
วันของกูค่ะเนาะอย่ามั่นใจดู
น้องชายข้างบ้านต้องได้กินต้องอิ่ม
กูป๊อกแป๊ะ
โอ้โหอะไรวะ
มึงแม่นะ
กูบอด
มึงร่วมมือกันใช่ไหม
ร่วมมืออะไรเรากูยังเสียมันเลยเนี่ย
10 บาทกูเนี่ย
ให้มึงอะไร
กูก็เสียเหมือนกันเลยนะ
ไม่กดเลย7 บาทกู ไม่นะตาหน้าคอยดู
แม่งเฮ้ย
เด็กข้างบ้านกู
ไม่ได้แดกข้าวแล้ว
กูตาหน้าของกูตาหน้าเป็นของกู
วันนี้พอมันมีของเอาไว้อยู่แล้วแหละ กูหรือเปล่า
หรือเปล่า
พวกมึงโดนกูแดกแน่
อย่ามั่น
ป๊อกแปดโว้ย
วันของกูค่ะขอโทษป๊อกแปดสองเด้ง
ไม่เป็น
เงินต้อง
92เด้ง ว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเราแล้ว
อะไรวะ
อะไรมึง
จะเล่นไพ่กันเหรอ ไปเลยห้องปกครอง
มึงใช่ไหมที่เป็นคนฟ้องครู
จะบ้าเหรอตอนวันนั้นกูก็โดน
ตามมาห้องปกครอง
มึงใช่ไหมไม่ได้บอก
ไม่ต้องบ่นตามมา
เฮ้ยเฮ้ยคุยรายการ มาเข้ามานั่งตรงนี้เลย ไงเล่นไพ่กันเลย ศิลภพ หลายครั้งแล้วเนี่ย ฮะธนรักษ์ เล่นไพ่ พ่อแม่ส่งมาทำอะไร เรียนครับส่งมาเรียน แล้วสิ่งที่ทำอ่ะ ฮะ ไปตอง สิ่งที่ทำอ่ะ
เล่นไพ่ครับ
หัวเราะอะไรกันอ่ะ เรียกเข้ามาไม่สำนึกอีกเหรอ
เหี้ยแล้วมึงอะไปไหนมา
ก็วันนั้นกูปวดขี้อ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้เพราะมึงชอบเล่นไพ่กันเองอ่ะ
อย่าว่าแต่พวกกูเลยที่พวกมึงชอบโดดเรียนล่ะ
กูไม่เคยโดดเรียน เฮ้ยกูมา รอกูก่อน
แต่กูว่าจะว่าไปนะ ถึงเราจะเดินเข้าห้องปกครองเป็นว่าเล่นอะโดดเรียนก็โดดเนี่ย แต่เรายังติดมหาลัยกันอีกนะ
ก็แบบเก่งไง เก่งเฮียอะไรอ่ะ ถ้ากูไม่พาไปไหว้เจ้าแม่นะเราก็คงไม่ติดกันหรอก แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะแล้วไปหรือไม่ แต่ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่
เสียงดังแล้วก็น่ารัก โอ้นั่นดิ แม่งไม่อ่านหนังสือสอบกันเหรอวะไม่กลัวสอบไม่ได้ไง
จะไปติวกันทำไม
เออนั่นดิ
กูมีที่แนะนำ
ที่ไหนอ่ะ
กูเหรอ ไม่ใช่มึง เจ้าแม่ครับ ขอให้พวกผมสอบติดมหาลัยด้วยนะครับ
มึง แล้วพวกเราจะแก้บนวะ
แต่ถ้าพวกผมติดมหาลัยนะ ผมจะวิ่งคนละ 99 รอบเลยครับ
มึงเราก็พอละปะ
มาไปมั้ง
เฮ้ย เพื่อนมาดูนี่ดิ ชื่อพวกเราเว้ยชื่อพวกเรา
อะไรอ่ะ
พวกเราติดมหาลัยแล้วเว้ย เฮ้ย เย้
เดี๋ยว ถ้าเราติดมหาลัยเราก็ต้องไปวิ่งกันนะดิ
เออว่ะ
พวกมึงตามกูไม่ทันหรอก เดี๋ยวเรากูก่อน
แต่ก่อนไอ้ด่า มึงตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนเนี้ยมึงก็ซุ่มซ่ามไม่เปลี่ยนเลยนะ
สัตว์เอ้ย กูว่าเราเปิดสแตนกันดีกว่าไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่อง ไปเว้ย
เฮ้ยรอด้วย
ช้ากันจัด
โอ้ยดาวหายก็เป๋ขึ้นมาก่อนพวกกูอีกนะ
กูไม่ได้เป๋กูแค่ล้ม กูแค่ล้มมากกูไม่ได้เป๋ซะเลย
แล้วมึงนึกไงพาพวกกูขึ้นมาบนนี้เนี่ย
เออเหนื่อยก็เหนื่อย
เอ้ามึงจำไม่ได้ไงวันที่มีกีฬาสีอ่ะ
อะไรวะ
อ๋อ ที่อีดากับอีไม้ได้กันหลังสแตน
ไม่ใช่อะไม่ใช่ วันนั้นพวกกูไปเปลี่ยนชุด กูไปเปลี่ยนชุดในวันเล่
วันนั้นมึงหายไปตั้งนาน
ก็ตอนนั้นกูหาเสื้อไม่เจอ
แต่ไอ้ไม้หน้าแดงนะ
โคตรเหี้ยเลยอะ เฮ้ยไอเอาเข้าจริงๆก็แบบวันนั้นคัดเอาสีเหลืองได้ที่หนึ่งอะครับ
อุ๊ย
แต่สแตนสีกูกับการแสดงก็ได้ที่หนึ่งอะนะ
อะไรอะ เออที่หนึ่งค่ะที่หนึ่งที่หนึ่ง
สีพวกมึงอะมีรีโจ๊กอย่างสีกูหรือเปล่า
โอ้ยไม่หรอกสีแดงสีกูเนี่ยเก่งที่สุดแล้วแต่ละคน
เฮ้ย แล้วเออใช่ไหม
คิดถึงว่ะ
คิดถึงใคร
คิดถึงอะไร
คิดถึงนายกับอูไง
นายคนเดียวหรือเปล่า
คอนเกตนะคะทุกคน จบแล้วทีอุ้ยแต่เยอะมากอะกินหมูกระทะกันหมูกระทะขอเร็วๆนะแต่ตอนเนี้ยนะขอเข้าน้ำก่อน ขอเข้าน้ำก่อน ปวดฉี่ขาไปเข้าน้ำกัน มึงต้องไปยายฝากก่อนนะ
ไป
มา เอานี่มามานี่มานี่ แล้วก็ทิ้งกูกันหมด
เราให้นะ
เฮ้ยขอบคุณนะ
เราขอเขียนเสื้อเธอได้ไหมอ่ะ
ได้ลองดูปากกาพี่กิน จะลบเลย
หันไปก่อนหันไปก่อน อ่ะเสร็จละ
เฮ้ยขอบคุณนะ
เราไปก่อนนะ
แกเดี๋ยวก่อนมันไม่ของจะให้อ่ะ มันเรามีแต่รูปกับเครื่องหายใจให้แกนะ ช่วงนี้นะแก
ขอบคุณนะ
เฮ้ย เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
แป๊บนึง
ไหนอ่ะเดี๋ยวมา เฮ้ยมึงเอากีตาร์มาทำไมวะ
หลบหน้าหลบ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 
แล้วมาแย่งที่กูอีก
ร้องเพลงกัน
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
ไม่บอก
อ้าว
ฉันยังแปลกใจ ที่ใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งหากไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม ว่าจะรัก เธอวันนี้ ว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้าง กัน วันวาน
อีดอก มึงครูมา ไป ไป
เข้ามา
ไอ้ดาไป
ไอ้บ้าเร็วเพื่อน เดี๋ยวขากู
คิดถึงว่ะ
ชมพูกรมธาโสพินไม่สิ้นรักในศักดิ์ศรี รวมใจพร้อมเพรียง กลมเกลียวดี เรารักเราสามัคคีความดียึดมั่น ยามเรียนเราเรียน ภาคเพียรไม่เว้นวัน บุญคุณครูมากอนันต์เราจดจำมั่นดวงใจ รักชาติศาสนา มหากษัตริย์ไทย ทำดีเพื่อชาติเพียงไกลเราภูมิใจในตาพานหิน